สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะมาทำ ใบเหลียงผัดไข่กันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลยเราก็ต้องมา เลือกใบเหลียงครับเลือกเฉพาะใบอ่อนนะครับเพื่อจะได้ความอร่อยและความมันของใบนะครับ เราก็มาเริ่มเด็ดกันเลยนะครับ ระหว่างเด็ดผักเหลียงอยู่นั้น ผมก็จะแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆฟังนะครับเกี่ยวกับผักเหลียง ผักเหลียงเป็นผักพื้นบ้านทางภาคใต้ เมื่อผัดผักเหลียงกับน้ำมันแล้ววิตามินในผักเหลียงก็จะละลายออกมาให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ประโยชน์ร่วมกับสารอนุมูลอิสระบางชนิดนอกจากนี้ผักเหลียงจะยังมีใยอาหารวิตามินแร่ธาตุและสารอาหารบางอย่างเช่นเบต้าแคโรทีนประโยชน์ของผักเหลียงช่วยบำรุงสายตาเพราะผักเหลียงมีเบต้าแคโรทีนสูงมากซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญและเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ซึ่งช่วยดูแลสุขภาพตาเพิ่มความสามารถในการมองตอนกลางคืนลดความเสี่ยงของเซลล์รูม่านตาอีกทั้งลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกอีกด้วยประโยชน์ข้อที่ 2 ของผักเหลียงบำรุงกระดูกให้แข็งแรงโดยกรมอนามัยนะครับจัดให้ผักเหลียงเป็น1 ใน 10 ของผักที่มีแคลเซียมสูงมีประโยชน์บำรุงกระดูกให้แข็งแรงเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะครับต่อมานะครับ ก็มาในถึงเรื่อง เครื่องปรุงกันนะครับอันดับแรกปอกกระเทียมครับ แล้วแต่ชอบเลยครับจากในคลิปนี้ใช้ประมาณ 6-8 กลีบนะครับ เมื่อปอกกระเทียมเสร็จแล้วก็เอากระเทียมมาสับให้ละเอียดนะครับ เครื่องปรุงต่อมาก็คือน้ำตาลนะครับ สัก1ช้อนชา น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนชา และก็ซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนชาต่อไปเราก็เอาไปผัดกันเลยนะครับ
อย่างแรกเลยก็จะใส่น้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเลือกเป็นน้ำมันรำข้าว
ร้อนยังถ้าร้อนแล้วก็เอากระเทียมลง
กระเทียมลงนะครับ
เจียว ตอนเจียวกระเทียมก็เดี๋ยวลดไฟเหลือสัก800
โอเค ครึ่งหนึ่งเหรอคะแบบ
หมดเลย
หมดเลยเหรอคะ แล้วก็หันมาทางนี้เนาะ เป็นกระเทียมที่เราเจียวแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ
พอเริ่มเหลืองๆแล้วก็ เริ่มเหลืองยัง
นี่ก็เหลือนิดนึงนะครับ
เอาจะเอาอีกไหมจะให้เหลืองไหม
เหลืออีกหน่อยก็ได้ครับ
อีกนิดนึงนิดนึง ต่อไปเอาผักเหลียงลงนะครับ แบบนี้เลยครับ
คือมันดูเยอะเนาะแต่มันจะลดลงเองใช่ไหมเจ๊
ใช่ ต้องค่อยๆผัด เพิ่มไฟเป็น 1,000
ครับผม
แล้วก็ผัดเลยผัดไอ้ข้างบนลงไปข้างล่าง
<laughs>
<laughs> ได้ต้องได้สิ
ครับแต่ว่ามันเหมือนจะหก โอ้ยครับน้ำมันมันแตก อุ้ยกระเทียมมันไหม้นิดนึงด้วยเหรอเธอ
อุ้ยผัดเร็วๆผัดเร็วๆเดี๋ยวไหม้แล้ว
นะคะ
กว่าใบเหลียงจะเหี่ยวอ่ะ
มันจะ
แล้วค่อยใส่ไข่
แล้วเครื่องปรุงอะครับ
ใส่สุดท้ายเลย
อ๋อ นะครับตรงนี้มันเหมือนเริ่มได้ เธอดูควันขึ้นครับ
โหน่ากินมาก
หอมแล้วนะคะหอมแล้ว
ฟิช ลงแล้ว
ไม่ธรรมดานะคะ หมายถึงเราอะค่ะไม่ธรรมดา
อ้าว
ทำไงอีกครับ
เจียวเลย
แบบขยี้ขยี้เหรอครับ
ขยี้ไข่เลย
ตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วก็ผัดให้ไข่มัน ไอ้ทั่วทั่ว เอาคลุก
แล้วเราต้องรอให้มันสุก
ผักเลยคลุกผักเลยคลุกผักเลย
คลุกผักตอนนี้เลยเหรอครับ
เออเออเออใช่
สะพ้ายใต้สะพ้ายใต้
ถ้ามันยากก็ใช้ช้อนช่วย ทำเหมือนเดิมอ่ะ
ได้ครับเพราะว่าเขาทำได้ ดูสเต็ปเขาก่อนครับเธอ
นะ สุดยอดจริงๆเลย
อุ๊ย เกือบหก เธอเห็นไหมเมื่อกี้
อ่ะ ทีนี้เอาเครื่องปรุงเลยใส่ให้ทั่วแล้วก็ผัดจนกว่าจะพอใจทีนี้อยากชอบ
ใส่เครื่องปรุงเหรอ เขาชอบให้มันแบบแห้งๆได้ไหมครับ
ได้ ก็ผัดจนกว่าจะแห้งอันนี้เอาเครื่องปรุงมาใส่เลย
ได้เลยครับ ไอ โอเค
ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้าให้ทั่วทั่ว
โอเค
ผัดจนกว่า จะพอใจ เป็นอันเสร็จ เห็นไหมทำไม่ยากเลย
เสร็จแล้ว
โอเคแล้วเหรอ
โอเคไหม โอเคค่ะ
ไม่ต้องชิมครับโอเค
โอเคต่อไปเราจะมาใส่จานกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกันค่ะ
ข้าวเย็นไม่กินครับขอกินข้าวร้อน
<laughs> ครับข้าวสุกยัง
ถูกแล้ว
ระหว่างที่เราทำกับข้าวไปแล้วก็หุงข้าวไปด้วยเนาะโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจะรับประทานหรือยังคะ
นี่ครับ อ้าว
ไปค่ะเดี๋ยวไปทานข้าวกันนะคะ
ไป
เจ้าครับเดี๋ยวเขาลองชิมหน่อยนะเอาคำใหญ่ๆเลยได้ปะ
ได้ครับผม
โอเค มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะ